วิธีการสมัคร StreamYard ไลฟ์สด จะมีวิธีการทำยังไง มาดูกันเลยครับ การไลฟ์สดผ่าน StreamYard ครับ โดยไม่ต้องโหลดแอปมาให้เปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือครับ มาดูวิธีการทำก็แตะไปที่ Google Chrome ครับ เข้า Chrome แล้วแตะค้นหาคำว่า StreamYard ครับ STREAMYARD ครับ ตัวนี้เลย ตัวข้างบนแตะไปครับ เมื่อแตะเข้าแล้วครับเข้าสู่ StreamYard ครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วแตะคำว่า Login เลยครับ แตะ Login เมื่อแตะ Login แล้วก็เข้าสู่ Login Your Account ครับ คือใส่รหัสอีเมลเข้าไปครับ อีเมลของช่องของเราครับ ใส่ไปเลยครับคำว่าอีเมลเราชื่ออะไรก็ใส่เข้าไปครับ มาล็อกอินเข้า Account แล้วครับ ใส่ชื่ออีเมลของเราแล้วแตะคำว่า get login code ครับ เพื่อทำการรับโค้ดครับ
กินได้ทั้งกิน
แตะคำว่า get login code ครับ แตะเข้าไปเลยแล้วไปรอสักครู่ครับ เขาก็จะส่งรหัสโค้ดมาทั้งหมด 6 ตัวครับ ผ่านอีเมล แล้วก็รอครับ รอสักครู่ส่งมาแล้วครับจากนั้นแล้วก็ใส่รหัสโค้ดครับ
ใครหวานว่าน้ำนะน้ำกินได้
ใส่รหัสเข้าไปเลยครับ
เอาน้ำกินหนังใส่โอ้ย
เมื่อใส่รหัสโค้ด 6 ตัวเรียบร้อยครับ เราก็ทำการล็อกอินเลยครับ สมัครเข้าไปเลย เมื่อสมัครเข้าแล้วครับ เข้าสู่คำว่า Welcome to StreamYard ครับ แล้วก็ตัวแตะแถบสีน้ำเงินครับ แตะแถบสีน้ำเงินเลยทีนี้ครับเป็นการสมัครเข้าสู่ StreamYard ครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ StreamYard ครับ เราจะไลฟ์สดผ่าน Facebook ก็ได้ครับ หรือว่าไลฟ์สดในลิงก์ต่างๆครับ เข้า YouTube ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ การสมัคร StreamYard ครับ StreamYard แบบง่ายครับ ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถเข้าสู่ StreamYard ได้ครับ สมมติว่าเราเข้าไปที่ YouTube ครับ YouTube Channel ลองดูครับเข้าสู่ YouTube Channel ครับ การ StreamYard ครับ แล้วเขาจะใส่ ยืนยันตัวตนครับว่า ชื่อนี้นามสกุลนี้จริงหรือไม่ จากนั้นเขาก็จะใส่หมายเลขเข้ามาครับ ให้เรายืนยันตัวตนว่าเราคือผู้ใช้ตัวนี้คนนี้จริง ก็ใส่ยืนยันตัวตนครับ แค่นี้ครับเป็นวิธีการสมัครเบื้องต้นง่ายๆครับ ในการสมัคร และยืนยันตัวตนใน เว็บ StreamYard เป็นการไลฟ์สดผ่าน StreamYard เบื้องต้นครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนะสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ สอนสมัครผ่านมือถือ